It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days.
สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับการพาชมรถนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นี่ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านไปชมรถ Toyota Hilux Revo PreRunner Smart Cab สองคูณสี่ ขับ สอง ยกสูง Cab นะครับ สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดา หก สปีด สีดำคันนี้ให้ได้รับชมกันอีกครั้งเลยนะครับ รถคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าเป็นสีขาวก็ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน อย่างเงี้ยนะครับส่วนต่าง เจ็ดพัน นะครับนี่ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Toyota Hilux Revo PreRunner Smart Cab เลยนะครับนี่แล้วก็ขายดีมากๆ แล้วก็สวยงามคุ้มค่าน่าใช้มากๆเลย สามารถตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายได้ ทั้งการใช้งานในเมืองการใช้งานในชีวิตประจำวัน การใช้งานส่วนตัวการใช้งาน บรรทุกของบรรทุกสินค้าทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวหรือจะเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวก็ได้ประมาณนี้ หรือจะเอาไปใช้งานบรรทุกขนของที่จะเตรียมไปขายตามถนนคนเดินต่างๆ หรือตลาดนัดต่างๆ อย่างกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการรถกระบะแคปยกสูงคุ้มค่าคุ้มราคา เกียร์ธรรมดาก็ได้อย่างเงี้ยรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนี่เอาละครับเดี๋ยวรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับเริ่มจากไฟหน้านะครับนี่ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี นะครับมีไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน Follow me home แล้วก็เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติก็มีมาให้ครบเลย ส่วนตรงนี้เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light แล้วก็เป็นไฟหรี่ตอนกลางคืนนะครับนี่แล้วก็ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แล้วก็หูแก้วตรงนี้นี่สะท้อนแสงได้ดีเพื่อความปลอดภัย ส่วนการตกแต่งตรงนี้ก็จะเป็นแถบโครเมียมนะครับมีโลโก้ Hilux ด้วยนะครับนี่แล้วก็กระจังหน้าและกันชนหน้านี่เป็นมินิ Rocco เลยนะครับนี่กระจังหน้าและกันชนหน้าเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย กระจังหน้าขนาดใหญ่สีเทาดำพร้อมแถบด้านในที่เป็นแถบสีโครเมียมแบบนี้เลยโลโก้โตโยต้าก็เป็นแบบโครเมียมแล้วก็คิ้วฝากระโปรงก็เป็นโทนสีเทาแบบเกรดพิเศษนะครับนี่แล้วก็กันชนหน้าก็เป็นดีไซน์ใหม่แบบทะแยงมุมสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ ชุดตกแต่ง front bumper guard ที่เป็นโทนสีเทาแบบเงาๆแล้วก็เบ้าตรงนี้เพื่อรองรับกับตัวกระจังหน้านะครับเดี๋ยวให้ดูโดยรวมกันเลยเนาะ นี่หน้าตาแบบนี้ถือว่าหล่อดุดันเท่เร้าใจใครก็มองเลยทีเดียวนะครับลูกค้าโตโยต้าให้การยอมรับเป็นอย่างดีนะครับนี่หน้าใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เท่ดุดันเลยนะครับ แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยสีเทาแบบเงาๆนะ สำหรับด้านนอกส่วนด้านในก็จะเป็นสีเทาดำแบบเกรดพิเศษด้านๆแบบนี้ไฟตัดหมอกในรุ่นนี้ก็เป็นแบบ แอล อี ดี จากโรงงานนะครับชุดตกแต่งคิ้วซุ้มล้อทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังก็จะเป็นโทนสีเทาดำแบบเกรดพิเศษอย่างเงี้ยนะครับพร้อมเบ้าด้านในที่เป็นโทนสีเทาแบบเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยดีไซน์แบบนี้เลยขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ของโยโกฮาม่านะครับดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนส่วนส่วนด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนสามแผ่นพร้อมโช้คอัพนะครับ Superflex Suspension นะครับ แผ่นบังโคลนก็มีทั้งคู่หน้าและคู่หลังส่วนตัวบันไดข้างก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยเหมือนเดิมนะครับโลโก้ Hilux แบบโครเมียมติดอยู่ที่บานประตูทั้งสองบานเลยนะครับ แล้วก็ที่มือจับไม่ใช่สิแล้วก็กระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีโครเมียมตัดกับสีดำด้านนะครับพร้อมไฟเลี้ยวนี่ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี สีรมดำแบบนี้เลยนะครับนี่สาสามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับกระจกบานหน้าเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงแล้วก็ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้ก้านใบปัดก็ยกได้แบบนี้เลย เสาอากาศในรุ่นนี้ก็เป็นเสาอากาศแบบทรงสั้นมาตรฐานนะครับรับสัญญาณได้อย่างชัดเจนแล้วก็สามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับนี่ มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็เป็นสีโครเมียมทั้งสี่บานเลยเสา บี เป็นสีดำแต่ตกแต่งกรอบหน้าต่างก็จะเป็นแถบสีดำทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มิติตัวรถตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างจนถึงด้านหลังนะครับมิติภายนอกยาว ห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตรแล้วก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ สามพันแปดสิบห้า มิลลิเมตรแล้วก็ความกว้างช่วงล้อด้านหน้า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรด้านหลัง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรแล้วก็ระยะต่ำสุดจากตัวรถถึงพื้นหรือว่า ground clearance นั้นอยู่ที่ สองร้อยสิบหก มิลลิเมตรแล้วก็มิติกระบะยาว หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรกว้าง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรและสูง สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะครับตามนี้เลยเหมือนเดิมทุกประการนะครับ นี่ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลยนี่ คิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็สีเทาดำแบบเกรดพิเศษแล้วก็เบ้าตรงนี้สีเทาแบบเงาเงาสวยงามมากๆเลยนะครับเกรดเดียวกันเลย ระบบกันสะเทือนหลังเป็นแบบแหนบซ้อนสามแผ่นพร้อมโช้คอัพด้วยนะครับนี่ Superflex Suspension โครงสร้างแชสซีก็แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับ นี่สติกเกอร์สัญลักษณ์ Prerunner ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย Prerunner ขับสองยกสูงนะครับ พร้อม Superflex Suspension นะครับนี่ Superflex Suspension อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับนี่ นี่ Superflex Suspension ช่วงล่างใหม่จาก Toyota Hilux Revo นะครับนุ่มสบายหนึบมั่นใจทุกเส้นทางได้รับการพัฒนาใหม่ให้มีความนุ่มนวลเกาะถนนได้ดีขับขี่นุ่มสบายเก็บอาการได้ดี และก็ยังคงรองรับการบรรทุกหนักได้ดีกว่าเดิมนะครับนี่ ก็โช้คอัพนะครับเป็นแบบ twin tube นะครับปรับจูนใหม่ให้สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แหนบแผ่นลดจำนวนจากเดิม ห้า แผ่นเหลือ สาม แผ่นนะครับมีความยืดหยุ่นสูงผลิตจากวัสดุ High Tensile Steel ที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นในการทำแหนบกันสะเทือนนะครับเพื่อทำให้ระบบช่วงล่างมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นเกาะถนนได้ดีขับขี่นุ่มสบายเก็บอาการได้ดีแล้วก็ยังคงรองรับการบรรทุกหนักได้ดีกว่าเดิมนะครับมียางอะไหล่ก็ยังเป็นล้อกระทะเหล็กอยู่นะนี่ และนี่ก็คือ Superflex Suspension นุ่มสบายหนึบมั่นใจทุกเส้นทางเลยทีเดียวนะครับนี่ไป ก็เพิ่งไปอเมซอนมา อเมซอนข้างๆนี่แหละนี่นะครับนี่ ไฟท้ายในรุ่นนี้เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยรูปทรงเลขสามกับรูปทรงตัว E นะครับนี่ดูสวยงามเข้าหากันได้ดีแล้วก็สว่างชัดเจนด้วยนะครับนี่ทั้งไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี แต่ว่าไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดสีส้มอำพันยังเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับมีโลโก้ Hilux ด้วยนะครับนี่ กระจกบานหลังก็มีไลท์ฝ้ากระจกหลังมาให้พื้นที่กระบะท้ายก็กว้างมากๆรองรับการบรรทุกได้ดีแต่ว่าพื้นปูกระบะอันนี้ทางเซลล์ก็จะแถมมาให้นะครับโลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมติดอยู่ที่ฝาท้ายกระบะแล้วก็ที่มือจับเปิดเปิดฝาท้ายกระบะเป็นแบบสีโครเมียมแต่น่าเสียดายไม่มีกล้องมองหลังนะ ไฟเบรกดวงที่สามก็เหมือนเดิมเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับนี่ โลโก้ Hilux และโลโก้ Hilux Revo เป็นแบบโครเมียมนะครับนี่กันชนท้ายในรุ่นนี้เป็นกันชนท้ายแบบดีไซน์ใหม่สีเทาแบบเงาๆสลับกับสีดำสีดำด้านที่อยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่ให้ชมด้านหลังกันเลยด้านหลังก็ถือว่าสวยงามดีนะครับสวยงามตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านหลังเลยทีเดียวระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ถือว่าจัดเต็มจริงๆนะครับทั้งระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ เข็มขัดนิรภัย สามจุด สองที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ นะครับถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส สาม ตำแหน่งนะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย ที เอส ซี นะครับนี่แต่กล้องมองหลังก็ติดตั้งเพิ่มเติมกันได้นะครับนี่ โครงสร้างตัวถังนิรภัย จี โอ เอ แล้วก็คานเหล็กนิรภัยด้านข้างด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดก็ประมาณ หกจุดสี่ เมตรนะครับนี่ระบบความปลอดภัยถือว่าจัดเต็มคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับโอ้โหถือว่า ใช้แล้ว ใช้แล้วภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะครับว่าภายในจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไป อันนี้รีวิวแบบรวดเร็วเนาะเพราะว่าคันนี้ก็เคยถ่ายมาให้เรียบร้อยนะแต่อันนี้อยากให้อยากถ่ายให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ไป นี่ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีเงินแบบนี้เลย สวยงามหรูหราจริงๆ บรรยากาศดีมากๆนะครับ แผงข้างประตูก็จะเป็นยูริเทนสีดำพร้อมแถบตรงนี้จะเป็นแถบสีเงินนะเนาะที่มือจับเปิดประตูรถด้านในก็เป็นโครเมียมทั้งสองบานที่ล็อกและปลดล็อกประตูที่พักแขนข้างประตูก็เป็นบุผ้าสีดำ แล้วก็กระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock มีมาให้ครบเลยพร้อมกับระบบ พร้อมกับระบบออโต้และการหนีบ Jam Protection ที่ที่ฝั่งผู้ขับนะครับด้านซ้ายก็ปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวาแล้วก็กดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าด้วยนะครับส่วนแผงควบคุมก็เป็นสีดำเงานี่ช่องวางหนังสือวางเอกสารโบชัวก็ได้ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่ก็มีลำโพงในรุ่นนี้มีทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะครับนี่เบาะนั่งในรุ่นนี้ก็เป็นแบบผ้าคุณภาพสูงเกรดพรีเมียมสีดำเดินด้ายด้วยสีเงินดีไซน์สวยงามนั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับรับสรีระได้ดีเลยทีเดียวนะครับนี่และนั่งสบายไม่ร้อนด้วยนะครับแต่ว่าการปรับเบาะยังคงเป็นแบบ manual เลื่อนเอนสูงต่ำได้เหมือนเดิมนะครับการดีไซน์คอนโซลด้านหน้าถือว่าออกแบบได้อย่างสวยงามหรูหราโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับ Toyota Hilux Revo PreRunner Smart Cab ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับแถบคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแถบสีเงินแบบนี้เลยพวงมาลัยก็เป็นยูริเทนสีดำปรับได้สี่ทิศทางพร้อมกับ ระบบควบคุมพวงมาลัย วี เอฟ ซี หรือ Variable Flow Control นะครับนี่แล้วก็ ด้านซ้ายก็ปุ่ม Multi Function Switch ควบคุมเครื่องเสียงและการรับสายโทรศัพท์คำสั่งเสียงที่พวงมาลัยนะครับส่วนด้านขวาก็เรียกดูข้อมูลจากหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับนี่ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามาพร้อมการตกแต่งแถบสีเงินแล้วก็ช่องแอร์ฝั่งคอนโซลด้านหน้าสองคู่หน้าตรงนี้เลยมาพร้อมปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินนาฬิกาที่ปรับตั้งนาฬิกาแล้วก็ตัวปรับทิศทางของแอร์นะครับทุกรุ่นมาพร้อมแผ่นแผ่นกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำตรงนี้เลยทั้งฝั่งผู้ขับและฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ อันนี้ปุ่มเผาเขม่าไอเสียของเครื่องยนต์ยูโรห้านะครับนี่ปุ่ม ดี พี เอฟ นะครับเปิดฝากระโปรงรถเปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ มือจับขึ้นรถก็มีสามตำแหน่งนะเนาะ มาตรวัดเรืองแสงเป็นแบบออปติตรอนนะครับด้านซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์เกณฑ์วัดความร้อนส่วนด้านขวาก็มาตรวัดความเร็วกิโลเมตรแล้วก็อัตราปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี แบบจอดิจิตอล ที เอฟ ที ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นยูริเทนนะเนาะนี่ที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัย Passenger Airbag นะครับช่องเก็บของด้านบนแล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างก็มีมาให้ครบเลยนะครับนี่แต่ด้านบนก็จะมี cool box นะครับถือว่าให้มาดีมากๆเลยระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด แปด นิ้วดีไซน์ใหม่สวยงามแบบนี้เลยเชื่อมต่อ Bluetooth ได้สมาร์ทโฟนได้ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้และมีระบบ T-Connect by Toyota ด้วยนะครับแอร์ในรุ่นนี้ยังคงเป็นแอร์แบบมือหมุนธรรมดานะแต่ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายเย็นสบายแล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยมีทั้งปรับทิศทางลมและฝ้ากระจกหน้า ไล่ฝ้ากระจกหน้าไล่ฝ้ากระจกหลังระดับความแรงของพัดลมระดับน้ำยาแอร์เปิดระบายอากาศหมุนเวียนภายในแล้วก็ระบายอากาศด้านนอกด้วยนะครับช่องเสียบ power outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ก็ให้มา สอง ช่อง แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ก็ให้มาให้มาแค่ช่องเดียวนะมีฝาเปิดปิดก็เปิดปิดง่ายมากๆ ช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี นะครับ ช่องวางโทรศัพท์มือถือ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนเหมือนเดิมป๊อกแป๊กเหมือนเดิมเป็นแบบ manual ธรรมดานะไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารทั้งบริเวณด้านหน้า แล้วก็บริเวณตรงกลางนี่เป็นหลอดสีส้มธรรมดาเหมือนเดิมนะครับที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า เป็นวัสดุหุ้มผ้าและ พี วี ซี สีเงินนะครับนี่แต่ว่ากระจกไปอยู่ที่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าแทนนะครับนี่ตรงนี้เลย ก็คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้าก็เปิดกระจกและส่องแต่งหน้าได้ตามอัธยาตามอัธยาศัยของท่านนะครับนี่ เกียร์ธรรมดาหก สปีดนะครับนี่เข้าเกียร์ง่ายขับสนุกเร้าใจราบรื่นทุกการขับขี่ แต่ว่าหัวเกียร์นั้นเป็นยูริเทนสีดำนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เกียร์ถอยหลังผลักดันให้สุดจึงจึงจะจึงจะสามารถเข้าเกียร์ถอยหลังได้นะครับนี่ อัตราทดเกียร์ก็
เกียร์หนึ่งเจ็ดแปดเกียร์สองสองจุดสี่สองสามเกียร์สาม
เกียร์หนึ่งสี่จุดเจ็ดแปดสี่ เกียร์สองสองจุดสี่สองสาม เกียร์สาม
เกียร์สี่
หนึ่งจุดสี่สี่สาม
เกียร์ห้า
เกียร์สี่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์จุดแปดสองหก
เกียร์ห้า
เกียร์
ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ศูนย์จุดห้าศูนย์เกียร์
เกียร์หกศูนย์จุดหกสี่สาม เกียร์ถอยหลัง สี่จุดศูนย์หกหก และอัตราทดเฟืองท้ายต่อหนึ่ง สามจุดห้าแปดสาม ครับ
นี่อัตราทดเกียร์ถือว่าพัฒนาได้ดีมากๆประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับนี่ปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะครับปุ่ม Eco Mode ถ้าต้องการประหยัดเน้นใช้งานในเมืองก็กดปุ่ม Eco Mode ได้แต่ว่าถ้าต้องการแรงสะใจแรงทะลุนรกเร่งแซงทันใจได้ความแรงที่ต่อเนื่องก็กดปุ่ม Power Mode ได้แต่ว่าขับขี่รถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับเบรกมือจะเป็นแบบแมนนวลธรรมดาอยู่นะตามสไตล์รถกระบะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำตรงนี้มีที่วางของกระจุกกระจิกเล็กน้อย ที่ที่พักแขน ตรงกลางเป็นบุผ้าสีดำเดินด้ายสีเงินแล้วก็มีช่องเก็บของตรงกลางมาให้ด้วย ไฟปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้และนี่เปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้เปิดปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังแคปกันเลยนะครับไป ถ้าจะเปิดประตูแคปก็เปิดตรงนี้ได้นะนี่เปิดได้ง่ายสบายๆเลย พร้อม double lock สองชั้นนะครับแผงข้ามประตูก็จะประมาณนี้อันนี้เปิดเพื่อระบายอากาศเนาะ นี่ smart cab ถือว่ากว้างมากๆนั่งได้สบายมากๆเลยทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรื่องเขาบอกแคปอันนี้ทางเซลล์ก็จะแถมมาให้ส่วนตรงนี้เป็นช่องเก็บอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงต่างๆให้มาทั้งสองช่องเลยนะครับนี่ พนักพิง ตรงนี้ก็เป็นบุผ้าสีดำนะครับอ่าเดี๋ยวลองขึ้นกันเนาะ นี่พี่นกก็พอนั่งได้นะนี่นั่งแคปได้สบายๆเลยกระเป๋าใส่ซองเอกสารหนังสือต่างๆมีทั้งฝั่งเบาะคนนั่งก็เบาะคนขับเลยนะครับนี่ โอเคครบถ้วนกระบวนความนะครับนี่ภายในห้องโดยสารถือว่าหรูหรากว้างขวางสะดวกสบายฟังก์ชันการใช้งานถือว่าครบเลยเอาละครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ
สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ จี ดี Super Power สองจุดสี่ ลิตร ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี รหัส สอง จี ดี เอฟ ที วี High เวียน Turbo Intercooler สี่ สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ต่อ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ มาพร้อมกับ เทคโนโลยีหัวฉีดอัจฉริยะแบบ ไอ อาร์ ช่วยควบคุมการฉีดจ่ายน้ำมันให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เวียน Turbo Intercooler ขนาดใหญ่ทำให้ประสิทธิภาพอัดอัดอากาศได้ดี ตอบสนองดียิ่งขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโรห้าด้วยนะครับนี่มีระบบบำบัดไอเสีย ดี พี เอฟ นะครับนี่แล้วก็รองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ได้อย่างสะดวกสบายเลย แล้วก็ รับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน แล้วก็อย่าลืมนำรถเข้าเช็คตามระยะที่ศูนย์บริการโตโยต้าทุกๆ หก เดือนหรือประมาณ หมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน เพื่อยืดอายุการใช้งานของรถท่านได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือเครื่องยนต์ จี ดี Super Power สองจุดสี่ ลิตร ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร ถือว่าแรงจริงประหยัดจริงเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ Toyota Hilux Revo PreRunner Smart Cab สองคูณสี่ ขับ สอง ยกสูง สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดา หก สปีด สีดำในราคาค่าตัว เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูม Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครจะมาแวะมาชมรถ Toyota สักคันหรือสนใจรถ Toyota สักคันทั้ง Hilux Revo Hilux Champ Fortuner Yaris Yaris Ativ Yaris Cross Corolla Altis Corolla Cross Camry Innova Zenix หรือว่าทุกรุ่นของ Toyota ประมาณนี้หรือว่ามาทดลองขับรถ Toyota ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถ Toyota หรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า เก้า แปด ห้า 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 ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยจะมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดพิเศษแคมเปญดีๆแล้วก็กิจกรรมดีๆเขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่กันได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจและเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับถ้าได้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอหรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคลิปอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกท่านโชคดีปีมังกรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ